วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ความบันเทิงยังไม่หมดหรอกคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าเรามีอีกหนึ่งแขกรับเชิญ
อ่าฮะ ครับ
เชื่อเลยว่าใครก็ตามที่ได้เห็นน้องเอาจริงๆก่อนที่น้องจะร้องก่อนที่น้องจะเต้นแค่เห็นหน้าก็น่าเอ็นดูแล้วอ่ะกับน้องแอลลี่แล้วตอนนี้นะคะมี
อืม ครับ
Single ใหม่มาฝากเรา น้องพร้อมที่จะโชว์สดๆ ตรงนี้แล้วไปชมพร้อมกันกับเพลง Boys Like You
Can you hear my heart? ใจมันเต้นแรงจนควบคุมไม่อยู่ ห้ามไว้ไม่อยู่ But you're taking me apart. แค่เธอมองมาก็แทบล้มช่วยจับไว้ทีได้ไหม 'Cause I love boys like you. You, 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 you. Uh-uh. You, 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 you. I love boys like you. You, you, you. Uh-uh. You, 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 you. ได้พบได้เจอเพียงแค่มองตาเธอก็เพ้อซะแล้วไง Boy you blow my mind oh เธอน่ารักเกินไปมองที่ยิ้มแล้วใจมันแทบจะละลาย Tomorrow I will be in love ได้ไหม So rush มันใจไม่ทันแค่ฉันหวั่นไหว Oh boy แทบหยุดหายใจ
Oh yeah.
Sparkle like a diamond อยากให้ที่ตรงนี้มีเพียงแค่เรา You and me forever จะเธอก็รู้เลยว่าใช่ฉันคงจะไม่ give it away.
Uh.
Baby, you're a hell of a guy, my ride or die. Love what you say.
Uh.
Don't know if this is fate that I believe in you, oh you. 'Cause I love boys like you, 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 you,
Uh-uh.
you, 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 you. I love boys like you, you, you,
Yeah, yeah.
you,
Uh-uh.
you, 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 you. I love boys like you. Get it on, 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 get it on. I love boys like you. They got me feeling like playing solo, riding it like a queen about the YOLO. Better know I'm what they call the mojo. Like a magic, everything going in slow-mo. When you say that I'm your little kitty, kitty cat,
Meow?
ain't gotta love it, I'm a feeling that.
Uh.
You and me, I gotta get it on, gotta, gotta get it on, gotta, gotta get it. So rush, มันใจไม่ทันก็ฉันน่ะหวั่นไหว Oh boy แทบหยุดหายใจ
Oh yeah.
Sparkle like a diamond อยากให้ที่ตรงนี้มีเพียงแค่เรา You and me forever. จะเธอก็รู้เลยว่าใช่ฉันคงจะไม่ give it away.
Uh.
Baby, you're a hell of a guy, my ride or die. Love what you say.
Uh.
Know that this is fate, but I believe in you, you. 'Cause I love boys like you. Uh-uh. I love boys like you. Yeah, yeah. Uh-uh. Uh. Baby boy เธอคนนี้ไปเลยทั้งใจ ให้เราอยู่ตรงนี้ข้างกันเรื่อยไป Gonna get it on, get it on, get it on. Get it on, get it on. Gonna get it on, get it on, get it on. I love boys like Gonna get it on, get it on, get it on. Get it on, get it on. Gonna get it on, get it on, get it on. I love boys like you.
ว้าว สวัสดีค่ะ อยู่อยู่อยู่โอ้โห เป็นแฟน สวัสดีแอลลี่ อุ๊ยเดี๋ยวก่อน
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ดีครับ
สวัสดีภาษาไทยไม่ได้
ทำไมอ่ะ
안녕하세요
โอ้เชอะ
เขาไปทำงานที่เกาหลีมาสองเดือน
อ๋อชนึงพาตัวมีดา
โอ้ย
จะจังเมียงจะจังยองโอชิอร่อย
หิวไปกินแล้วไปกินก่อนโอเค
อ๋อขอโทษผิดอ๋อเหรอมาครั้งนี้เพลงใหม่ครั้งนี้นี่คือการไปฝึกฝนที่เกาหลีมากี่เดือนนะ
โอ๊ย ใช่ค่ะ ประมาณหนูไปตั้งแต่เดือนสี่อะค่ะ
อ่าฮะอุ้ยสาม
ประมาณสอง
กี่เดือน
เดือนสองเดือน
เดือน
โอ้สองสามเดือน
นะ
หุยอันนี้คือไปทำงานเพลงนี้โดยเฉพาะเลยเหรอแอลลี่
อยู่ค่ะ ใช่ ค่ะ แล้วก็
ว้าว
ทำอีกเพลงด้วยค่ะที่กำลังจะออกมาเร็วๆนี้ค่ะ
อุ้ย เฮ้ยนี่ spoil ปะเนี่ยนี่คือเพลงที่สามแล้วเดี๋ยวจะมีสี่ต่อเลย
นิดนึงค่ะ ใช่ค่ะ
ว้าวแต่เห็นบอกว่าการไปอยู่ที่นู่นคุณต้องแลกมาได้หยาดเหงื่อแล้วก็ใช้เวลามากมายเลยใช่ไหม
เออ
ใช่
เออ
เล่าให้ฟังนิดนึงเจออะไรมาบ้าง
ค่ะ ค่ะก็ด้วยความที่ท่าท่าเต้น
หายใจก่อนดีกว่าหนึ่งสองสาม
ว้ายเหนื่อยมาก
ไม่แต่เต้นหนักมากนะเมื่อกี้เข้าใจน้องอะแล้วเพลงยาวเชียว
เออเดี๋ยวพี่ช่วยหายใจ
อ๋อค่ะคือท่าเต้นก็แบบรอบนี้ยากขึ้นด้วยค่ะแล้วก็เพลงมันก็ค่อนข้างที่จะเร็วกว่า
อืม
How to Love อะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยเป็น
ใช่ใช่
อืม
ครั้งแรกที่หนูได้เต้นหนักขนาดนี้แล้วก็ร้องแบบเร็วขนาดนี้
ใช่
เออ
ค่ะ
นี่แต่นอกเหนือจากการเต้นหนักแล้วพี่รู้สึกว่า
เออ ครับ
เอ๊ะ ตอนที่เพลงแรกนี่ตอนนั้นอายุสิบห้าใช่ไหม
อ่า
ตอนนี้ สิบแปดหนูดูแซ่บขึ้นมากเลยลูก
อุ้ย อืม
ความเซ็กซี่ ความเป็นสาวคือแบบมาเต็มแววตาการเต้นอะไรต่างๆ
นะ
เห็นได้ชัดเลยนะ
ถูกทั้งชุดทั้งวิธีการต่างๆ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะอาจจะเป็นด้วย styling ใช่ค่ะเป็นคอนเซปต์ค่ะก็เ
อันนี้เป็นคอนเซปต์ อ่า
อ่าฮะ
หมือนกับว่ารอบนี้เอ่อทีมเขาอยากให้หนูดูโตขึ้นด้วยจากตอน How to Love อะไรเงี้ยค่ะเพราะตอนนั้นก็เด็กน้อยมากๆค่ะ
อือหือ อ่าฮะแต่ในความโตขึ้นไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์อย่างเดียวคุณผู้ชมครับบทบาทในการทำเพลงด้วยเห็นบอกว่ามีโอกาสได้ร่วม
อ่าใช่ค่ะ
produce เพลงนี้ด้วยใช่ป่ะ
อาเพลงนี้หนูจะเป็นช่วยคิดท่าเต้นค่ะแต่ว่าเพลงที่กำลังจะออกมาคือหนูเป็นคนแต่งเองทั้งหมดเลย
ท่าเต้น อ่าฮะ
โอ้
ว้าว
ใช่ค่ะ
โหรอดูเลยอะ
สามปีจากวันนั้นมาวันนี้คุณโตขึ้นเยอะมากแอลลี่สุดยอดสุดยอด
ค่ะ โอ๊ยกดดันเลยอะ
เก่งเก่งมากเก่งมากไม่ต้องกดดันไม่ต้องกดดันคือดีอยู่แล้ว
<laughs> ใช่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 ถ้าเต้น
ใช่
ค่ะ
คิดเองด้วยเพลงนี้เห็นบอกว่าต้องแข็งแรงตรงไหนที่มันแข็งแรงบ้าง
เอ่อทุกตอนเลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะคือเหมือนกับว่า
ทุกตรงเลย นี่เมื่อกี้แค่เราหมุนมือผมยังดังก๊อกๆเลยอ่ะ
เออสมมุติว่าเราพูดถึงเพลงเนี้ย
ค่ะ
เออ
ถ้าพวกพี่จะพูดถึงเพลงนี้แล้วจะแบบเออมีท่าสักท่าหนึ่งอะไรเงี้ยมันคือท่าไหนคะใช่ท่าจำ
อ่าเป็นท่าจำใช่ไหมคะ คือจริงๆแล้วอันนี้ใช่ไหมคะตอนท่อนฮุก
เริ่มยากแล้ว
อันนี้คือเป็นจริงๆเป็น <laughs> จริงๆเป็นโลโก้ของชื่อหนูอะค่ะแบบเป็น A
<laughs> ไม่น่าเลย <laughs> อ๋อเพลงนี้เหรออันนี้เหรอ
อ๋อตัว A ตัว A ตัว
แล้วก็ L L แล้วก็
A
Y ค่ะ แล้วก็
อ๋อ
อ๋อ
ทีนี้เราจะเอานิ้วชี้เป็นหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ
Boys Like You
อ๋อแอลลี่ love you นะอ่า
ใช่ค่ะ เป็นประมาณนั้น
อะไรอะไม่ทัน
เหมือนต้องหมุนนิ้วชี้ขึ้นนะคะ
นี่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 คนแก่เขาจะทำตามยากนิดนึงเออหนุ่มๆสาวๆอย่างเราได้
เหมือนต้องหมุนนิ้วชี้ขึ้น
เขาหมุนพัตโตะเขาไม่ได้ทำแบบพัตโตะซะหน่อย
อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
<laughs> ใช่ค่ะ คือเหมือนปกติหัวใจจะทำแบบนี้
อ๋อมันคืองานหมุน
แต่ว่าด้วยความที่แบบมันมาจากชื่อหนูอะไรเงี้ยเราก็เลยทำให้มันดูมีอะไรมากขึ้นเฉยๆค่ะ
เออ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  เออ เออเออตอนนี้เหมือนเป็นง่อยไงไม่รู้
<laughs>
โอ้แต่ว่าเป็นท่าบังคับเลยนะต้องมี
ใช่ค่ะ
อ่าฮะโอ้เรียกว่าหลายคนเนี่ยได้ดูแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่เพลงติดหูเท่านั้นนะท่าเต้นก็สนุกมากๆจะติดตามเพลงนี้รวมถึงผลงานต่างๆของแอลลี่ได้ทางไหนบ้างครับ
โอเค เดี๋ยวไปฝึก ใช่
ค่ะ ก็สามารถดู เอ็ม วี ได้ที่ YouTube ของ สี่ หนึ่ง อี เอ็น ที นะคะ แล้วก็สามารถฟังเพลงนี้ได้ทุกๆ streaming platform เลยค่ะ
อือหือ
แล้วก็สำหรับเพลง Heartbeat ซึ่งคือเพลงที่จะตามมานะคะก็สามารถติดตามกันได้ทาง
อือหือ อ่าอ่าอ่าเฮ้ยนี่คุณ spoil ชื่อเพลงไปแล้วด้วยนะ
spoil ท่าด้วย
Heartbeat ใช่ค่ะ ก็ Heartbeat สามารถเอ่อติดตามได้
ครับ
ทางโซเชียลเหมือนกันค่ะ
อ่าฮะโอ้
ก็ลอง ลองติดตามข่าวกันได้ค่ะ
นี
ใช่และเพลงทั้งห่ มดของแอลลี่นะฟังได้ทั้ง Apple Music ทั้ง Joox Spotify YouTube Music แล้วก็ Tidal ด้วยคุณภาพดีมาก Tidal เพราะฉะนั้นแล้วฟังได้ทั้ง
ว้าว
หนึ่งร้อยสามสิบ แพลตฟอร์มทั่วโลกด้วย
ใช่ค่ะ
ว้าว
วันนี้ขอบคุณแอลลี่มาก
ขอบคุณนะ
ๆเลย
ขอบคุณ
คะ
ขอบคุณนะคะ
มากเก่งมากเก่งมากขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวรอติดตามผลงานเพลงต่อ ๆ ไปด้วย
ใช
ขอบคุณน้องนะคะ
่